ทำไมถึงเป็นเจ้าได้
คุณหนูรองซ่องบีบบังคับด้วยของขวัญใครจะกล้า
คนที่ข้าอยากพบคือหลีสือลิ่ว
หัวหน้างานยุ่งทุกวันมอบหมายเรื่องนี้ให้ข้าน้อย แม่นางทิงทิงต้องการอะไรก็บอกข้าน้อยจะต้อง
ห้ามเรียกเช่นนี้นะ อีกอย่าง อย่าเข้ามาใกล้ บอกความจริงกับเจ้าแล้วกันวันนี้มีเพียงหลีสือลิ่วถึงจะเอาของในมือไปได้นี่
นี่เจ้าไม่มีเหตุผลเลยนะ นั่นน่ะเป็นของของฉานเจียงเย่
งั้นเหรอ ของของฉันเจียงเย่เหรอ ถ้า วันนี้ข้าไม่ได้พบหลีสือลิ่ว เช่นนั้น ใต้เท้าฉู่แห่งศาลาว่าการเมืองก็น่าจะอยากรู้ว่า ดาบในมือของเขาไปอยู่ในมือผู้เจ้าได้อย่างไรกัน อาบน้ำอบน้ำตั้งแต่เช้าใครจะรู้ว่าต้องมาเจอ สวยจริงๆ
เฮ้ยข้าทนไม่ไหวแล้วนะ ลูกสาวคุณนางคนหนึ่งกล้าเล่นลูกไม้กับเทพท่องรัตติกาลข้าจะไปแย่งดาบมาเดี๋ยวนี้ เกิดอะไรขึ้นข้าจะรับผิดชอบเอง
เจ้าใจเย็นหน่อยได้ไหมคิดว่าจะบุกก็บุกได้งั้นเหรอข้าจะบอกเจ้าให้นะคบค้าสมาคมกับขุนนางก็ยังต้องทำตามกฎ
ถ้าเช่นนั้นตอนนี้จะทำยังไงอ่ะถ้ายังเอาดาบกลับมาไม่ได้ก็ปิดลูกพี่ไม่ได้แล้วอ่ะ
เอาชุดออกรบของข้ามา ช่วงเวลาสำคัญ ยังต้องให้ข้าลงมือ ขอบคุณมากคุณหนูรองซ่ง
เหตุใดจำยุทธหลีถึงทำตัวห่างเหินเรียกข้าจริงๆก็ได้
แม่นางทิงทิงจะ
ห้ามเรียกเช่นนี้ อย่าเข้ามาใกล้
ต้องทำอย่างไร แม่นางถึงจะเอาของที่ขโมยไปคืนให้ข้า
จะบอกว่าขโมยได้อย่างไรไม่น่าฟังเลย ข้ามอบภาพวาดให้จอมยุทธ73ภาพติดต่อกันก็แค่ของของขวัญตอบแทนเล็กๆชิ้นหนึ่ง ถ้าจอมยุทธทำใจไม่ได้งั้นก็เอาอย่างอื่นมาแลกสิ
ใช้ร่างกายตอบแทนย่อมเป็นไปไม่ได้เราไม่ทำการค้าแบบนี้
จอมยุทธล้อเล่นแล้วไม่ได้แรงถึงเพียงนั้น ข้าต้องการแค่3 วัน
3 วันเหรอ
จอมยุทธเข้าใจผิดแล้ว ก่อนหน้านี้ท่านพูดถูก ข้าไม่เคยผ่านเรื่องราวในยุทธภพมาก่อน ท่านก็ไม่รู้กฎขุนนาง ประสบการณ์ของท่านกับข้าต่างกันมาก ความรักนี้อาจจะไม่เหมาะสม
อืม
แต่ถ้า แม้แต่โอกาสก็ไม่ให้กันและกัน เช่นนั้นก็ยิ่งไม่มีทางเป็นไปได้สิ
แม่นาง อยากจะลองอย่างไร
ท่านกับข้าอยู่ด้วยกัน3 วันทำความเข้าใจชีวิตของกันและกัน หากอีก3 วัน ท่านยังไม่หวั่นไหวกับข้า ข้าก็จะคืนดาบให้ท่าน หากท่านหวั่นไหวกับข้า ก็ไปสู่ขอกับพ่อแม่ข้า
สู่ขอเหรอ เล่นใหญ่ขนาดนี้เชียว
จอมยุทธหนีน่าจะเคยผ่านมาหมดแล้ว เงื่อนไขเล็กน้อยแค่นี้ คงไม่ได้กลัวหรอกนะ
แทนที่จะยกแม่นางรองซ่อมให้คนอื่นและเพิ่มอิทธิพลของผู้อื่นไม่สู้แต่งลูกสาวทั้งสองกลับจวน แต่งภรรยาต้องเลือกที่คุณธรรมแต่งอนุต้องเลือกที่รูปโฉม ผู้คุมอำนาจของตระกูลซ่งไว้ในมืออย่างแน่นหนา
คำตอบของข้า ยังคงเป็นสองคำนั้น
ดีมาก
เห็นได้ชัดว่าหนานเหิงคิดจะให้พี่น้องมีสามีคนเดียวกัน หรือว่าฉากสำคัญในบทละคร จะหนีไม่พ้นสักอย่าง
ในวังนี้จิตใจคนยากจะคาดเดาต้องระมัดระวังทุกอย่าง เจ้าไม่ทำร้ายคนอื่นแต่ต้องป้องกันคนอื่นทำร้ายเจ้า
บางทีเขาอาจจะไม่อยากฆ่าข้า แต่ข้าจะต้องตายเพราะเขา นี่คือกฎเกณฑ์เป็นโชคชะตา
ก็ทำลายกฎเกณฑ์ทำลายโชคชะตาสิ
ไม่ได้ อย่างน้อยข้าก็มีชีวิตอยู่ถึง2 ตอนสุดท้ายแต่ถ้าซ่งอีทิงถูกเขาหลอกนั่นเป็นเรื่องทั้งชีวิตเลยนะ ข้าจำเป็นต้องฝืนชะตาฟ้าลิขิต งั้นเหอะ ขอโทษด้วย ตายแล้วพี่สนม
หืม
ท่านสนมงานหยาบเช่นนี้ท่านจะทำเองได้อย่างไรให้ข้าทำเถอะเดี๋ยวท่านได้บาดเจ็บอีก
เมิ่งเอ๋อได้ยินว่าหลังจากที่หูหยินทุกท่านจากไปเจ้ากับเหิงเอ๋อก็พูดคุยกันไม่น้อยเปลี่ยนใจแล้วเหรอ
พระสนม เมื่อก่อนข้าไม่รู้ความองค์ชายเจ็ดเป็นคนดีขนาดนี้ข้ายังไม่ทนุถนอมให้ดีโชคดีที่ท่านไม่ทอดทิ้งไม่ยอมแพ้ข้าถึงมีโอกาสได้แต่งงานกับเขา เพียงแต่
ทำไมเหรอ เหิงเอ๋อเขารังแกเจ้าเหรอ
เปล่า องค์ชายไม่ได้รังแกข้า พระสนมหลังจากได้พบสตรีสูงศักดิ์เหล่านั้นก็เริ่มไม่สนใจข้า ข้าทำตามที่ท่านกำชับมอบขนมพวกนั้นให้เขาแต่หลังจากที่เขาเอาไปแล้ว เขาก็หันหลังกลับไปเลยไม่ได้พูดอะไรที่น่าฟังกับข้าเลยสักคำข้ากังวลว่า เขาจะชอบสตรีสูงศักดิ์ตระกูลไหนเข้าคิดจะแต่งตั้งชายารองแล้วใช่หรือเปล่า
เป็นไปไม่ได้หรอก วันนั้นสตรีพวกนั้นทำให้เหิงเอ๋อตกใจแทบแย่ในเมืองหลวงสตรีที่มีความกล้าหาญเช่นนี้มีเพียงเมิ่งเอ๋อเท่านั้น
ขอบคุณพระสนม ข้าก็โน้มน้าวตัวเองเช่นนี้ แต่ถ้าหากข้าไม่อยู่ข้างกายองค์ชายเจ็ดข้าก็นอนไม่หลับทุกวัน ข้ากลัวว่า
โธ่
จะรอไม่ถึงวันแต่งงานข้าต้องจากไปก่อนแล้ว
เมิ่งเอ๋อ เมิ่งเอ๋อ เมิ่งเอ๋อเมิ่งเอ๋อ หมอหลวง
พระสนม
ขอรับ
ทุกโรคล้วนรักษาได้ความคิดถึงยากที่จะเยียวยาพระสนมข้าขอร้องท่านละให้ข้าไปอยู่เป็นเพื่อนองค์ชายเจ็ดที่จวนองค์ชายเถอะได้หรือไม่
เด็กดีข้ารับปากเจ้าข้ารับปากเจ้าทุกอย่าง
ขอบคุณพระสนม
คุณหนูท่านแสดงไม่เหมือนเลยปกติทำไมไม่เรียนรู้จากข้าบ้างล่ะ
ยังมีหน้ามาพูดอีกเจ้าใส่น้ำพริกไว้ข้างในไม่รู้ว่าพระสนมจะดูออกหรือไม่ โอ้ยไม่สนละ พวกเจ้าสองคนฟังให้ดีตั้งแต่ตอนนี้เป็นต้นไปทางหนานเหิงก็จะจับตาดูทางซ่งอีทิงพวกเจ้าสองคนดู
เมิ่งเอ๋อคิดถึงเหิงเอ๋อมากเพื่อออกจากวังไปพบเหิงเอ๋อใช้กระทั่งกลอุบายเช่นนี้
คุณหนูซ่งพยายามอย่างหนักเห็นได้ชัดว่านางรักองค์ชายอย่างลึกซึ้งแล้ว
รักลึกซึ้งผลิดอกออกผลลูกหลานเต็มบ้านเจริญรุ่งเรือง
ดังนั้นเจ้า เป็นฝ่ายบอกเสด็จแม่เองว่า จะมา ปรนนิบัติข้าเหรอ
องค์ชายมีงานมากมายข้ากำลังจะกลายเป็นภรรยาท่าน ฉะนั้นก็ต้องเรียนรู้ว่าควรปรนนิบัติองค์ชายอย่างไรสิ วันหน้า <laughs> ถึงจะมีทายาทให้องค์ชาย ผลิดอกออกผลลูกหลานเต็มบ้านเจริญรุ่งเรืองไปทุกรุ่นถึงตอนนั้น
โอ้ยรู้แล้ว เจ้าออกไปก่อนเถอะ
หรือว่าข้าทำอะไรผิดไป หรือว่าองค์ชาย ไม่อยากเจอหน้าข้าสักนิด ช่างเถอะ หากท่านปลอดภัยดีก็จะเป็นวันที่สดใสแล้ว ข้าน้อยจะออกไปเดี๋ยวนี้ ต่อไปข้าน้อย จะไม่รบกวนชีวิตขององค์ชายอีกแล้ว ข้าน้อยจะไปแล้วจริงๆ ไหนบอกว่าสนใจ ไหนบอกว่าจะปกป้องข้าไปตลอดชีวิต ใจคนเปลี่ยนง่ายความรักยากจะตัดขาดน่าสงสารความจริงใจของข้า สุดท้ายก็ให้ไปผิดคน
กลับมาเถอะ
ทำไมเหรอองค์ชาย
แสดงได้ธรรมดามาก ครั้งหน้าไม่ต้องแสดงแล้ว แต่ว่านะ ในเมื่อเจ้าบอกเสด็จแม่แล้ว ฉะนั้นเจ้าก็อยู่ในจวนให้ดี ช่วงนี้ข้างนอกไม่ค่อยสงบ เจ้า อย่าออกไปสร้างปัญหาให้ข้า ได้ยินไหม
รู้แล้วรู้แล้ว องค์ชายเจ็ดเป็นคู่หมั้นที่ดีที่สุดในใต้หล้าจริงๆ ข้าน้อยจะไปจัดการเดี๋ยวนี้
องค์ชายท่านมองอะไรเหรอ มือนี้มีอะไรน่าดูอ่ะ
ทำไม
อ๋อ เสนาบดีเกามาอยากหาเรื่องราชการรออยู่ที่ห้องโถงใหญ่แล้ว
รู้แล้ว
อ๋อ เอ๊ะองค์ชายชูกุยหงเพิ่งมาขโมยของอ่ะแม่นางซ่องก็มาพักที่นี่แล้วนี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยฮะ
นางบอกมาดูแลข้าอย่างใกล้ชิด แต่ไม่พูดความจริงสักคำ เจ้าดูเอาไว้ นางต้องการอะไร ต้องจัดการให้เรียบร้อย
ฮะ เดี๋ยวสิองค์ชายคำสั่งนี้ของท่านค่อนข้างย้อนแย้งนะฉะนั้นข้าต้องป้องกันนางหรือว่าต้องดูแลนางกันแน่ งง
เจ้าอยู่กับข้ามานานเนี่ยยืดหยุ่นนี่ไม่เข้าใจเหรอ
คือองค์ชายข้าน้อยโง่เขลาท่านให้โอกาสข้าน้อยอีกครั้งเถอะองค์ชาย
แม่นางซ่ง
หนานเหิงยั่วยวนอาทิง จะต้องเริ่มจากส่งจดหมายรักกันแน่ เดี๋ยวสิ ตอนเช้าองค์ชายกินโจ๊กไปครึ่งชาม
แม่นางซ่งห้องหนังสือเนี่ยเป็นสถานที่สำคัญท่านเข้ามาทำไม
ข้าเดินเล่นไปเรื่อยเปื่อยองค์ชายให้ข้าคุ้นเคยกับสภาพแวดล้อมตอนนี้ข้าจะไปเดินเล่นที่อื่นแล้ว
จะเดินเล่นที่อื่นแล้ว องค์ชายท่านเสนาบดี เรื่องแต่งงานไปประจำอยู่หัวเมืองแม้จะเป็นตัวอย่างเก่าของราชวงศ์ก่อนแต่ก็ใช้อ้างอิงได้จริงๆหากว่าอยากจะฝ่าฝืนกฎนี้อย่างถูกต้อง วิธีเดียวก็คือว่า เป็นรัชทายาท
แต่ในหกกรมตอนนี้ ผู้ที่ยอมสนับสนุนข้ามีเพียงเจ้ากรมคลังเท่านั้น หากเสนอแต่งตั้งรัชทายาท เกรงว่าใต้เท้าซ่งจะคิดว่าเป้าหมายที่ข้าขอซ่งอีเมิ่งจะไม่บริสุทธิ์
องค์ชายแต่งงานกับบุตรสาวคนโต ก็เพื่อเรื่องนี้ไม่ใช่เหรอ
นั่นสิมิเช่นนั้นเหตุใดองค์ชายต้องแต่งงานกับสตรีตระกูลซ่งด้วย
ถูกต้อง
ใช่ไหม
นี่แหละ
พอแล้ว เรื่องนี้ข้าตัดสินใจเองได้ ออกไป
ขอรับ
ท่านลุง ยังมีเรื่องอะไรอีกเหรอ
ที่องค์ชายบังคับซ่งอีเมิ่งแต่งงานมีเป้าหมาย2ประการ 1เพื่อแยกพันธมิตรซ่งชู2เพื่อได้รับการสนับสนุนจากซ่งอี้เต๋อตอนนี้ซ่งอีเมิ่งถอนมั่นกับชูอุ้ยหงเป็นที่แน่นอนแล้วพันธมิตรตระกูลซ่งตระกูลชูมีแต่ชื่อเพียงแต่ซ่งอีเมิ่งผู้นั้นทำตามอำเภอใจมาโดยตลอดเกรงว่าจะกระทบข้าคิดว่าไม่สู้องค์ชาย เปลี่ยนเส้นทางเปลี่ยนไปขอสตรีคนอื่นจะดีกว่า
ข้าบอกท่านแล้วไม่ใช่เหรอ การแข่งแย่งในราชสำนักก็ให้อยู่ในราชสำนัก การแต่งงานเป็นเพียงกำลังภายนอกท่านลุง ไม่ต้องกังวลเรื่องพวกนี้
หรือว่าองค์ชายกับซ่งอีเมิ่ง
เรื่องไปประจำอยู่หัวเมืองข้าจะคิดหาวิธีเอง
หากไม่กำจัดสตรีนางนี้จะต้องกลายเป็นภัยร้ายแน่
พระชายา
พระชายา
ว่าที่พระชายาว่าที่พระชายาเหนื่อยมาทั้งวันแล้วสินะมากินอะไรหน่อยเตรียมไว้ให้พวกเจ้าโดยเฉพาะ
ขอบคุณขอรับ
ขอบคุณครับ
ช่วงนี้องค์ชายของพวกเจ้าไปที่ใดบ่อยๆเหรอบอกข้าหน่อยได้หรือไม่
นี่ว่าที่พระชายาการเดินทางขององค์ชายเป็นความลับหากพวกเราเปิดเผยออกไปจะถูกตัดหัวเอาได้
ดูพูดเข้าสิ ห่างเหินแล้วไม่ใช่เหรอเขาเป็นองค์ชายข้าเป็นพระชายา
ไม่ใช่ว่าที่พระชายาเหรอ
ทำไมเจ้าถึงได้ดื้อรั้นเช่นนี้ต่อให้เป็นว่าที่แต่ก็เป็นพระชายาไม่ใช่เหรอบอกคนอื่นนั่นเรียกว่าเปิดเผยพูดกับคนกันเองนั่นเรียกว่าแบ่งปันชีวิตประจำวัน ช่างเถอะช่างเถอะ ข้าไม่ทำให้พวกเจ้าลำบากใจแล้วตอนนี้พวกเจ้าแค่บอกข้าว่า องค์ชายของพวกเจ้าหลายวันมาเนี้ยได้เข้าออกตระกูลซ่งบ่อยครั้งหรือไม่โดยเฉพาะได้ไปหา
ซ่งอีเมิ่ง เจ้ามาดูแลข้าหรือมาดูแลม้ากันแน่ มาที่โรงม้าทำไม
องค์ชายท่านมาได้อย่างไรองค์ชาย
จริงจังหน่อย
ข้า แค่อยากจะรู้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับท่านนี่นา
อ๋อ ดังนั้นเจ้า เลยไปสืบถึงห้องหนังสือ
ก็จะให้ไปสืบ ถึงห้องนอนท่านไม่ได้นี่นา
โอ้โห
เจ้าจริงจังหน่อย ไปรอข้าที่ห้องก่อน เดี๋ยวค่อยคิดบัญชีกับเจ้า
แล้วแต่องค์ชายเลยข้าน้อยขอลา
องค์ชายนางใช้กลยุทธ์สาวงามให้ข้าลองไปอย่างเชิงดูอีกทีไหม
เจ้าไปอย่างเชิงเหรอ
ฮะ
เจ้าอยากอย่างเชิงอะไรเจ้าจะอย่างเชิงอะไรได้
เดี๋ยวสิ
เจ้าว่าไม่มีอะไรทำใช่ไหม
คือ
ไปให้อาหารม้าเลย
ได้ขอรับ
อย่างเชิงเหรอ
มองอะไรไปให้อาหารม้าแน่
ได้
เดี๋ยวกระโถน ม้าอิ่มตั้งนานแล้วกลัวแต่คนจะยังไม่อิ่ม